สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่อยู่กับอาจารย์มอดอาจารย์แบงค์ครับ กับพนักงานครับเพิ่นมาใหม่นะครับ มาจากหลายจังหวัดล่าสุดมาจากไอ้ซื้อหยังก่อนนี่
ซื้อเดียวครับ
พี่เดียวมาจาก
สุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์นะครับ พร้อมจะเดินทางกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่กำลังเอาไฟขึ้นรถนะครับ สวยงามเลยครับ กำลังหาจัดหมองเลี้ยงให้มันลงล็อก
ว่างๆก่อนกันเลยครับ นี่ครับว่างก่อนเลยครับ
หนักปะ เป็นตายกเหรียญบ่จะว่า
ออกกำลังกายกล้ามขึ้นเลยนะ
เป็นถามอยู่ว่าผู้ใดน่ะส่วนมาอยู่
เออ เอาขึ้นไว้อันใดมันครบบ่ครบเขาจะได้รู้จัก มืออื่นก็จะได้เรียกซุงเรียกสาย พ่อกำลังสั่งหลังสายมา ผู้ใดมีหน้าที่รับผิดชอบแผงใดแผงใดกะกองไผ่กองมันเขียนซื้อไปเลย อันนี้เป็น City Color นะครับแต่ก่อนนี้เป็นตัวอ้วนนี่ไงที่วางอยู่ข้างหน้ากับมอนิเตอร์นะครับเดี๋ยวนี้มัน ตัวมันใหญ่ปานเก่าครับแต่ว่าหนัก นี่เป็นรุ่นกันน้ำว่าท่านเพิ่นว่า กันน้ำออกคือกันน้ำเข้า
โอ้ LED ไหม LED
มินี่เพิ่งได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
สี่กล่อง
หากล้องไว้หมด
เออนะ
กล้อง40 ตัว
นี่ ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ผมปูไว้ให้อย่างดีพี่น้องครับกันมัน ขูดกันกระแทก นะครับ ปีนี้เขาใส่ของ SPE ครับเฮียกู้โคราชนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านครับ พอได้ ย้ำ service ย้ำซ่อมแซมก็จะได้อยู่ใกล้ๆนะครับพอได้เรียนไปเรียนมาได้
อีกกล่องหนึง นี่อีกสองกล่องข้างล่างอีกกล่องหนึง
เดี๋ยวไปสองแถว นี่ปีนมัน นี่ว่าเสียวเสียวยับแตก แล้วปีน
เดี๋ยวท่านดูอยู่เดี๋ยวตลาดรู้จัก
ที่แรกอะอยู่ไรตั้งอย่างเดียวไปมานอนใกล้กันอยู่ที่บ่เนี่ย <laughs>
ที่เรียกก็เรียงงามงามที่ตั้งงามงามดิ
เอาซื้อแล้วให้มันใช้ได้พอ20 ปีเด้อ
โอ้โห
<laughs>
20ไปดิ
เอาพูดละ เอาจนไอ้ที่ไอ้คิ้วเป็นบ้าวพูดละ
เดี๋ยวเบิ่งกันดิ
โจมมึงแล้ว ไอ้โจมแกมือไอ้ไปซื้อพูดละ
บ้านทักเก้า
น้อยๆเนียนไหนขนาด
เพราะว่านักก็ตัวไอ้ต้องรุ่นเก่าเด้นักก็ตัวใหญ่ๆอ่ะ
แม่น แม่น
หนักกว่า
อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะ
ตัวหน่อยกว่าก็หนักกว่า
ตัวน้อยกว่าหนักกว่า
ซิตี้รุ่นใหม่
ได้กันน้ำพร้อม
กันน้ำบอก
นะครับมือวันที่23นี้เราจะไปติดตั้งนะครับบนเวทีจริง นะครับ เราจะไปเซตระบบ
ไฟ นี่ไฟ 23ครับ
แมนไป23ระบบเสียงเขากับผู้ละ27 28 29บ่มือใดกับมือหนึ่ง
คือหลายหลายมือเนี่ย
ฮะ
มือใดกับมือหนึ่งแต่ว่าก็ต้องก้อน31
คือหลายหลายมือ
ส่วนรถลำโพงกันแล้วครับเราจะแหลก power มานะครับ แหลกเอาแหลก power ใส่ มิกเฮาก็อีแปลงนิดน้อยครับให้เป็นหลังคาตรงแต่ก่อนมันเป็นจัว แบบนี้ครับเป็นจัวสามเหลี่ยมเวลาเขาอ้อมเราที่มันสาดเข้าหมองสามเหลี่ยมครับก็เลยเฮ็ดเป็นเทิบไม้เงี้ย นะครับเฮ็ดเป็นคือหลังคาบ้านนี่พี่น้องครับ นี่เฮ็ดเป็น ไม้จังซี่ครับ
ตอนเราดูอีก นอน
แน่
อันนี้เรามาจากพระทองคำหน่อยเนาะ พระทองคำซื้อบ้านใดวะครับ
ชื่อแดงครับ
พี่แดงมาจากพระทองคำนะครับ เมนอำเภอพระทองคำโคราช อันพูดเรามาจากสุรินทร์อำเภออย่างครับ
อำเภอจอมพระครับ
อยู่จอมพระโอ้เขาไปดูอยู่ด้วยเนาะ สาวน้อย
สงกรานต์ไปอยู่ครับ
พอจะมาจากไหน
มาจากเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียร
มาจากวิเชียรบุรี นะครับซื้อว่างได้ก่อนนี่
ชื่อขุน
พ่อขุนราม
สวัสดีครับผมนุ่มบุญพ้นอำนาจครับ
<laughs> อาจารย์มอด อาจารย์แบงค์นี่อยู่ใส่อาจารย์แบงค์ หลายคนอยากรู้จักดิ
ผมอยู่กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
ครับผม
อ๋ออยู่อำเภอหยัง
เกิดคำม่วง
อำเภอคำม่วงโอ้บ้านพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ด้วยเนี่ย ครับ อันนี้มาแล้วบางส่วนนะครับ อันนี้คือทีมติดตั้งแสงสีเสียงนะครับ ถามว่า
ว่ามันต้องอยู่กองไหนกอง
เฮ็ดเป็นบ่ก็มาเรียนรู้เอาหน้างานนี่แหละครับ
ไม่ยังเขาเก็บไปเขา เดี๋ยวเขาจัดการเอง
มันอยู่ในหลานอยู่ในกล้องเนี่ย
เอออยู่ในกองอะไรจะกองใดกองนึงหรอ
ว่าอะไรกันเป็นยังไงไปบอก
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงต่อกันอยู่สามตัวนั่น
ใส่ยังไงก็ได้ให้มันเหลือ
เหลืออยู่แล้ว
เออบ่แม่นเหลือไฟได้เหลือพื้นที่เด้
เหลือไฟ
เหลือไฟนะ
ไม่เหลือ เอาขึ้นมาได้นะ หลายครับไป
มีแต่ใหม่ๆสะอ่อน
ตั้งเบิด
เอาเอียง
ทั้งเบิดเลย
เป็นร้อยไปแล้วเนาะ
เป็นร้อย
แต่บีมก็40ตัวเหรอ
อันนี้ก็อีก40
บีม40ยังบ่พอเลยอีมาใส่เสาหน้าอีก
แม่เนาะ
2ตัว
ยินดีด้วยครับ
ยืม40
กับช่างไฟสาวน้อย
มีอะไรอยู่ยืมกันได้อีก2แหลง
ครับสายเอาเถอะ
มันนี่ก็อีไปกินข้าวบ้านพ่อเฒ่าจากเขานะครับเพิ่นต้มไก่ไว้รอถ่านะครับโดนๆได้ไปกินข้าวบ้านพ่อตาแม่ยาย เติมความสุขให้ผู้เฒ่าครับ ไปเติมความสุขคือไปสร้างความลำบากให้เราให้เราต้มไก่ให้กินอีก ในการโทรไปบอกว่าอยากต้มไก่วันนี้เพิ่นต้มไก่ไว้รอถ่าอีหลีผู้เฒ่านะเห็นลูกเห็นหลานไปก็ดีใจเนาะฝากพี่น้องครับวันที่31นี้นะครับเขาเปิดฤดูกาลวงใหม่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งเปิดฤดูกาลเอาเลิกเอาใช้ครับพี่น้องไปให้กำลังใจกันได้ครับ ที่สนามกีฬาบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม หรือพี่น้องมาบ่ได้เติมกำลังใจทั้งกลุ่มปิดนะครับ บัตรราคา129 บาทครับทักไปที่ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ทางแอปฟ้านะครับ
จำเป็นต้องถึงแล้วจำเป็นต้องถึงแล้ว
เอาตัวรู้แรงมาเลยเดี๋ยวจะบีบมันก็
ซิตี้มันจะโตทั้งเบิดอะ
ยังนั่งอยู่กองอยู่
ซิตี้
1 2 3 4 5 6 7
หากล่อง
8 9 10 11 2 13 14 15 16
20
มันเป็น24พุ่นบ่
26บ่หากล่องมันบ่
ก็เองบอก
ป๊าดหลายคักหลายเนี่ยแต่พอตอนใจมันคือใจคักใจเนี่ยเถอะ
ตอนสั่งลืมมึง
โอ้
ตอนสั่งก็ดีครับจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอา
เมียน อันนี้ใส่เบิดไปแล้วนะแบ่ง ไอ้เอียงก็ แคมอ่ะ
แคมเขาถอดออกมือไอ้
ลักตัวมาใส่ลักตัวกระแทก
มือปิดวงครับ พอเขาว่างพื้นมือน่ะ
อ๋อ
ลักตัวกระแทก
บ่ซั่นก็หมูวางก็เลี้ยงไว้เฉพาะหมูวางเวลาเอาขึ้นเท่าน่ะ ตัววางพื้นกับตัวห้อยเนาะ
ครับพอเขาว่างพื้นมือน่ะ เขาเรียกถอดแคมออก
วัดตัวนี้ตัวสี่ตัวห้าตัว หกสี่แล้ว
ขาดยักตัวแปด
ที่หกตัว อะไร
ขาดแปดตัว
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
ไอ้มันมี20 ตัว
เดี๋ยว24